สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะแขกค่ะ
กลมค่ะ
วันนี้เรามีแว่นที่แบบใหม่ล่าสุด
ถูกต้อง
ของปีนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็คือตอนนี้นะคะเราจะสังเกตได้ว่าตอนนี้คนกำลังฮิตใส่แว่นที่มีโซ่ย้อยระย้าย้อยนะคะ วันนี้เรามีหนึ่งยี่ห้อนะคะที่มีโซ่สวยมากก็คือยี่ห้อ
Givenchy ค่ะ
เย
เย้้
ซึ่งวันนี้นะคะเรามีด้วยกัน3รุ่นนะคะ ก็คือมีสายตา1รุ่นแล้วก็ใส่กันแดด2รุ่นมาให้ดูนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันที่สายตาก่อนเลย
ได้เลยนะคะ
รุ่นนี้นะคะ
สายตา
ชื่อรุ่น
นี่
Givenchy
รหัสอะไรนะ
0134 นะคะ Givenchy มันจะไม่เหมือน
0134
Dior มันไม่ได้เป็นชื่อรุ่นนะมันเป็นชื่อรหัสนะคะ นี่อย่างนี้นะคะ
นี่ ก็คือนางจะมีโซ่นะจ๊ะอย่างเงี้ย
ใช่
เราจะใส่แบบนี้ก็ได้ เห็นปะ
หรือว่าเราห้อย
ห้อยแบบเป็นแมส
ห้อยข้างหน้าอย่างนี้ก็ได้
เหมือนแมสอย่างนี้
หรือว่าห้อยไปข้างหลังอย่างนี้ก็ได้
แบบเผื่อถอดก็
ใช่อย่างนี้นะคะก็จะดูเก๋เลย
ประมาณนี้นะจ๊ะ นางมีกี่สีนะ
รุ่นนี้นางมี4สีนะคะ ก็คือเงินล้วน ทองล้วน แล้วก็อันนี้ที่น้องแขกใส่นะคะ ก็คือมันจะเป็น two-tone อะข้างบนเป็นสีทอง ข้างล่างเป็นสีเงิน
ถูกต้อง
ซึ่งโซ่อะก็จะคือไปตามสีกรอบ อย่างของแขกอะก็คือว่าเป็น two-tone ใช่ปะโซ่ก็จะเป็น two-tone เหมือนกัน
ใช่ก็คือเนี่ยข้างบนจะเป็นสีทองใช่ไหมเห็นปะ
ข้างล่างเป็นสีเงิน
ข้างล่างก็จะเป็นสีเงิน
อย่างนี้
นี้
นะคะ
ตามสีกรอบเลย แล้วส่วนของพี่โกมก็จะเป็นส
ใช่ ของกลมใส่เนี่ยก็คือเป็นสีข้างบนเป็น
ี
gunmetal ข้างล่างเป็นเงินนะคะ อาจจะในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นแต่ว่าอย่างโซ่เนี่ยก็เป็น2สีเหมือนกัน
ถูกต้อง
เห็นปะเป็นเงินหนึ่งแล้วก็กันตรงปลาย
ใช่ แล้วก็อีกสองสีก็จะเป็นสีล้วน
นะคะ
ก็คือสร้อยก็จะเป็นสีเงินกับสีทองนะคะ
ใช่ ใช
ลอ่งไปเลือกดูตามร้านได้เลยนะจ๊ะ
ใช่ ทรงแบบใส่ง่ายนะ
มันไม่ใหญ่นะไม่ใหญ่มากอะ่ะ
ใครก็ใส่ได้ใช่ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ก็ได้ทั้งหน้าแบบหน้าเล็กหน้าใหญ่ก็ใส่ได้หมดนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นกันแดด
ถูกต้อง กันแดดนะคะ เรามีด้วยกัน2รุ่นนะคะ ก็คือรุ่นนี้เอาไซส์ใหญ่ก่อนนะคะ เป็นรุ่น GV 71383
อันนี้ไซส์เท่าไหร่อ่ะ
7183 ถูกต้อง ไซส์ 63
ไซส์ 63 อันนี้จะ63ก็คือจะใหญ่หน่อย
ใช่ ซึ่งทรงเนี้ยเราว่าคนไทยน่าจะชอบ เพราะคนไทยชอบใส่แว่นแบบ oversize นะคะ
ถ้าคือแบบไม่แต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใส่ตัวนี้แล้วก็ออกจากบ้านได้เลย
ใช่ ส่วนอันนี้นะคะ เป็น GV 7184 นะคะ ทรงก็จะแบบ
เล็กหน่อย
แคทกว่า
ใช
แคทกว่า
่
แต่ว่าตัวเล็กลง สั้นลง
อันนี้ไซส์ประมาณเท่าไหร่
อันนี้เหรอ อันนี้ไซส์ 61 อันนั้น 63 นะคะ
จริงๆก็ไม่ต่างกันเยอะนะ
ใช่ แต่ว่าน้องคนนี้มันจะแบบ มันจะสูงไง แต่อันนี้มันจะออกกว้างออก
นางแบบนางสูงกว่า
นะคะ
เนี่ยก็แล้วแต่นะว่าแบบชอบแบบไหนให้ไปลองใส่ดูก่อนนะ
ใช่
อันนี้มีกี่สีนะ ประมาณ
อันนี้มี3 สี
สามส
ก็คือมีสีส้มนี้ใช่ไหม
ี
สีดำ แล้วก็ออกม่วงๆแต่เป็นเลนเกเดียนทั้งหมดนะคะ อยากให้เราไปดูที่ร้านเนอะ ส่วนอันนี้มี4สีเลย มีม่วง มีดำ ดำไล่ออกเหลือง ดำไล่ออกม่วงอะไรเงี้ย ก็คือไปดูเองจบ
ใช่ แต่นางแบบนางใส่กลางวันก็ได้นะ ใส่เดินห้างก็ยังได้อยู่ ไม่ได้แบบเข้มมากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ก็เก๋ๆนะจ๊ะ เนี่ย ชอบมากเลย
ถูกต้อง
แล้วก็ไม่หนักด้วยเบา
ใช่ค่ะ คืออันเนี้ยข้อดีคือโซ่เขามันมีห่วงให้สำหรับใส่โซ่เลย เพราะว่าโซ่เนี่ยมันมาจากโรงงาน มันไม่ได้ใส่แบบประกอบนึกออกไหมเดี๋ยวให้ดูเห็นปะ
เออ
เห็นปะ
มันจะมีรูให้คล้องเลยอ่ะ
เนี่ยมันมีใช่ มันมีรูให้คล้องโซ่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่แค่แบบเอามาใส่ในสายอย่างเงี้ย แบบแล้วก็หลุดง่ายอย่างไม่ใช่
ใช่
อันนี้เป็นรูให้ใส่เลย ก็คือมาจากโรงงานของเขาเลย เนาะ
ถูกต้องนะคะก็เดี๋ยวกำลังจะวางขายในประเทศไทยเนาะ
เนี่ยมันก็จะสวยเลย ใช่ค่ะเริ่มมีบางร้านขายแล้ว
ก็เดี๋ยวจะไปตามดูก็ได้ เออ
ก็ถ้าเกิดอยากทราบว่ามีร้านไหนก็ inbox มาถามเหมือนเดิมนะเดี๋ยวเราจะแนะนำให้
ใช่นะคะ โอเคค่ะวันนี้จบกับ Givenchy ไปเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไว้ มีรุ่นไหนเข้ามาใหม่อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยมาแนะนำใหม่นะคะบ๊ายบาย